โอเคครับฮัลโหลฮัลโหลโอเค วันนี้เรามาอยู่ในรายการ tn-gamer TV อีกแล้ววันนี้ก็มี
ยบยบยบโยยบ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 โยยบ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 
คุณโด คุณโดลาวควยนะครับ ลาวควยแล้วก็มี
เด็กข้างบ้านครับเด็ก
แขกรับเชิญมาอีกคนหนึ่งก็คือคุณน้องภูมินั่นเอง
เด็กข้างบ้านครับเด็กข้าง
เพิ่งเข้ามาใหม่ แต่ก็เล่นได้ไม่ถึงไม่กี่วันหรอก
เย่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 
มันก็ออกไป
เย่เย่สเป
มึงเอาเบาๆหน่อย
โอ้โห
โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นในเซิร์ฟนี้กันต่อเลยเอ้ยกดไม่ได้
เว เซิร์ฟรวยเหรอ
โอเคไปเราก็มาเล่นกันเลยไปไป
คุณครับ
อยากย้ายให้แล้ววัวมันออกมาได้ไงเนี่ย
อืมวัวไม่รู้หายไปไหนหมดเหลือตัวเดียว
วัวมันออกมาจากคอกได้ยังไง
ไม่รู้อ่ะ
สงสัยจะบักมันฆ่าแม่งเลยละกัน เอ้ยไม่ต้องอาจจะ
No คุณฆ่ามันทำไม
กูไม่ได้ฆ่า ไม่ได้ฆ่าเลย
มันเป็นวัวที่สายพันธุ์ดีมากเลยนะคุณฆ่ามันนี่
เออช่างมันเถอะ งั้นเราค่อย ไปเอามาใหม่ก็ได้
คุณตัวรออีกนะตีนแมวธนูเหรอครับ
ไหนวะ
เอาด่าแม่ง
ตอนนี้เพชรอยู่ไหนหมดล่ะ
อยู่ตรงนั้นหาดูเดี๋ยวผมไปขี้อ่ะ
อ้าว ไปขี้ด้วยเหรอ ธนูแล้วก็
มีขี้ในไมครับเลยเหรอ
ใน Minecraft มีการขี้ด้วยเหรอ เอ้ย แล้วคุณจะเอาธนูแล้วไอ้สโตนนี่มันมายังไงเนี่ย
แล้วโตนคือ
เฮ้ยได้ดาบเว้ยโดได้ดาบ
หินไง โอเค ได้มาแล้ว
ไอ้บลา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 เอ้ยมึงเอาดาบไปเต็มไม่ได้มึง
ไม่ได้เอาดาบเพชร
นี่เอาดาบเหล็กไปบ่ เอาดาบเหล็กบ่
ไหนอะ
อยู่กับหนู
โอเคงั้นเราก็จะเอา
มีใส่ให้พี่ตีนอ่ะ
ถ่าน ถ่านอยู่ไหนวะ ถ่าน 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 โอเคเราเอาถ่านมาสักห้าอันพอละ
เอ้ยอะไรวะ
อยากได้ดาบใช่ป่ะพี่ติน
แล้วก็
พี่ตินพี่ตินจะเอาดาบ diamond หรือจะเอาดาบเหล็ก
เอาอ่ะ แล้วแต่
เอาปะล่ะเลือกเอา
เออแล้วแต่แล้วแต่
งั้นให้ภูมิเอาดาบ
เอ อ
diamond นะ
แล้วแต่
โอเค
อีไม่เห็นมีมั่งกูแบกเลย
แขกต้อง วี ไอ พี เสมอนะครับ เราจะยอมได้ทุกอย่าง
เอ้ยมาดิ
ถุย
เฮ้ยเอาดาบหิน
แล้วก็รอไปก่อน
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเอาผิด
แล้วใครมาทุบไฟตรงนี้ออกไปวะเนี่ยฮะ ไฟหายไปไหนหมดอ่ะ
ดาบเพชรใครจะเอาดาบเพชรใครจะเอา
ขอ ขอ
ดาบเพชรใครจะเอามึงเอาดาบเหล็กให้พี่ตีนไปเล
กูได้แล้วดาบเหล็กเนี่ย
ย มึงเอาดาบ
พี่กินได้ยัง
อันช่างมัน มึงไม่ต้องได้
กูได้แล้วดาบเหล็ก
น่า
พี่ตีน ดาบเพชร ผมมอบ
เย่ดาบเหล็กกูได้แล้ว
ผมมอบให้คุณครับ
เอาแล้วใครมาขวางทางเนี่ย เอาไอ้ภูมิเอาไปแล้ว
คุณติน
อะไร
อืมตอนนี้
โยนให้คุณเทียนเกมเมอร์เข้าไป
โอเคเราก็ได้ของมาแล้ว
เอ้ยกูได้ดาบเพชร
ได้ยัง ได้เป็ดยัง
ยัง กูยัง เอ้ย โทษ ใครวะเมื่อกี้
ตีผมทำไมอ่ะ
กูไม่รู้ กูไม่เห็น อืม แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้จะทำอะไรวะ
เออ
เออ เมื่อกี้จะทำอะไร เดี๋ยว
คุณเรียนเกมเมอร์อยู่นี่นะ
วันนี้เราจะ
ได้ดาบเพชรหรือยัง
จะยัง
ลงมาตรงนี้
ไหนอะตรงนี้
ตรงตรงรูอ่ะตรงรูอ่ะ
ไหนวะ
ตรงรูอ่ะตรงรู
อ๋อนี่เหรอ
เออ
แล้วกล่องนี้มีอะไรมั่งเนี่ย
บ่มีอะไรเลย
เอ้ย หลบดิไอเด้อเดี๋ยวกูตีเลย
กูตีตายแหละ
แล้วก็เมื่อกี้จะทำเหี้ยอะไรวะลืมไปละ
ไปอยู่ข้างนอก
เฮ้ยปวด
ดวงไปอยู่ข้างนอก
กูจะนอน
ไปอยู่ข้างนอกไปอยู่ข้างนอก
กูจะนอนกูจะ
ไปอยู่ข้างนอกเดี๋ยวนี้ไปอยู่ข้างนอก
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอโด
ไปอยู่ข้างนอกเดี๋ยว
โดคุณโดเขาชอบรังแกคนแขกแขกแขกนั่นเนี่ย
โอ้ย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 เจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ชอบทำชอบทำร้ายแขก แล้วดาบมันบินมายังไงวะเนี่ย
อ่า
อ้าวได้ pickaxe เหล็กแล้วก็ไม่บอก ดาบใครก็ไม่รู้เก็บแม่งไว้เลย
ดาบไอ้ภูมิ
กูเก็บไว้ในกล่องแล้ว
เอาไปเลยพี่จริง
เอาแล้วไม่เอาแล้วเหรอ
เอาเก็บไว้ในกล่องอยู่
เออไอ้เหี้ยเจ็บ เฮ้ยไอโดมึงตีกูเหรอ
เอ องั้นเราก็จะเก็บนี้
ใช่ใช่ใช่เก็บ
ตีกูเหรอ
ไปแล้วเราก็ ตอนนี้เราจะไป
ทำไมไอ้
มึง
ขุด
สัตว์
ตีไอ้
อะไร
ทำไมอ่ะ
สัตว์ไอ้
ดี
ทำไมอ่ะ
เหี้ยไอโดกูเจ็
ทำไมอ่ะทำไม
ตอน
บ
อ่ะ
นี้สองคนมันก็กำลังทะเลาะกันอยู่นะฮะ
ทำไมฮะทำไมทำไมไม่รอดหรอกทำไม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเงียบๆหน่อยกูจะนอน
ไอ้
อีหมอยหลุดตูด
อะอีหมอยหลุด
โอ้ย
มึงขึ้นไม่ได้หรอก
ตอนนี้ผมก็กำลังลงเหมืองมานะครับอย่าไปสนใจเฮียสองตัวนั้นเลย
เออ
นะเราก็จะมาเออว่าลืมไปกูลืมเอาทอสมา
เอ้ยกูทุบประตูแม่งพังเลย
ผมลงเหมืองด้วยผมลงเหมืองด้วยไอ้ซอมบี้
ช่างมัน แล้วก็หาแถวๆนี้แหละ
ไอสัตว์โดน
ไอ้
นะ
เต็มเต็ม
ซอมบี้ไอ้ซอมบี้
โอ้ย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 
เฮ้ยกูง่วงนอนว่ะ เฮ้ยกูแอบเอาอะไรแม่งดิ
ผมเล่นเซิร์ฟนี้ปล้นของไม่ให้เล่นแล้วนะ
อ้าวเฮ้ยมันต้องแบ่งกันดิ
ใช่ใช่เอาเอาแบ่งแบ่ง
เออเราทำข้อตกลงกันแบบเงียบๆแล้วนะครับผม
เฮ้ยง่วงนอนว่ะ
เล่น Survival เราต้อง
ตอนนี้คุณเทียนเกมเมอร์อยู่ไหนแล้วอ่ะ
ลงมาในเมืองแล้วเนี่ย
นอนกันนะ
เขายังไม่นอนกันมันนอนไม่ได้ภูมิ
เดี๋ยวนะ ตรงนั้นเรายังไม่ได้ไปกันเลยนี่หว่า
เฮ้ยทำไมกูนอนไม่ได้
เอ้ยเอาไปเอาถ่านตรงนู้นดีกว่า
ก็มึงไม่
จะได้มีทอส แล้วเรากูก็ไม่มีไม้อยู่นี่หว่า
ไม้อยู่ข้างบนเต็มเลย
เออกูต้องขึ้นไปอีกแล้ว แหม ลำบากว่ะลืมเอาลืมเอามาอาจจะใครตกกำแพงตาย
ไอ้เหี้ยตาย หนู
ใครตกจากที่สูงตาย
เฮ้ยประตูบ้านไอโดอยู่ไหนวะ
เอ้ย
อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
คุณเทียนเกมเมอร์ครับ
เฮ้ย
อะไรอะ
คุณอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในอยู่ใต้บ้านเนี่ยอยู่ตรงในถ้ำนี่แหละ วัว
เอาคุณเจอ Nether แล้วเหรอโอ้ช่วง
อยู่ในถ้ำไม่ได้เจอ Nether ถุย
เซิร์ฟนี้เราก็เคยสร้าง
พี่ติ้นอยู่ในถ้ำไง
Nether มาแล้ว
ใช่เติมนี้จำได้ว่าผมไปประตูนรกไปไปไปนรกมาแล้วนะฮะ แล้วประตูมันก็หายไปอย่างปริศนา
ขึ้นมาเร็วๆดีเร็วดีไอ้โด
ทำให้เราสองคนนั้น ต้องหามันต่อไป กูพูดเหี้ยของกูเนี่ย
เยี่ยมอะไร
ไอ้โด้มึงขึ้นมาดิ
ไม่
เฮ้ยไอ้เหี้ยเจอ skeleton
นี่ไงกูหาทางเดินอยู่หาทางกลับไม่เจอชิบหายแล้ว
เออกูเจอ skeleton ไอ้เหี้ยพี่ตีนช่วยหน่อย
อ้าวมึงด่ากูเหรอ
เฮ้ยพี่ตีนช่วยหน่อย
มึงบอกไอ้เหี้ยพี่ติ๊น
เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็นึกว่า
<laughs> กูหาทางขึ้นยังไม่เจอเลยเนี่ยกูชิบหายแล้ว
หวัดดีหวัดดีคุณต่อไอ้รอดีเต้น
เออตรงนี้ก็มีถ่านอีกนี่หว่าเก็บถ่านไปด้วย
อี skeleton เหี้ย
อีเกลลิตันโอ้โหมึงด่าโคตรเจ็บเลย
อีเกลี
โดหาทางกลับบ้านเจอยังอ่ะ
อีโดกูหิวอาหาร
เจอแล้วครับ
เฮ้ยกูแดกเฮ้ยกูแดกใครหรอ
คุณล่ะครับ
กูยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมไปหาได้ไหมครับ
ไหนอ่ะ
แป๊บหนึ่งครับ
มึงเจอกูยังเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปหาอะ
รอสักปี๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ทำไมล่ะครับ
พี่ตีนเอาอะไรไหมเดี๋ยวหาให้
เอาหลายๆปี๊บเลย เอาอะไรอ่ะ
ไม่ต้องภูมิในกล่องไม่ต้องให้เอพี่จิ้มหา
ใครก็ได้ขึ้นขึ้นใคร อะไรวะเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยโดมขึ้นมาดิ
ใครก็ได้ขึ้นไปเอาสติ๊กมาให้หน่อยดิ
สติ๊กแปลแปลว่าอะไร
แล้วคุณอยู่ไหนอ่ะ
ไม้ไงไม้ด้ามอ่ะ
คุณอยู่ทางไหนอยู่ทางนี้เหรอ
ไม่ใช่เออทางนั้นแหละ
ไม้นี่ยอพี่ตีน
ไม่ใช่ไม้จะเป็นแท่งแท่งอ่ะ
ไม่ต้องเลย
โดงเอามาให้กูหน่อยดิ
อีปูไม่ต้องโดโดมีทอสเดี๋ยวโดไปให้
เอามาเยอะๆเลยครับมาเยอะๆเลย
โอ้ไอปูมานี่
โดขึ้นไปคราฟมาเยอะๆเลยเร็วๆรออยู่เนี่ยรอรอรออยู่รออยู่เนี่ย
อ๋อได้แล้วไม้พี่ตีน
เฮ้ยเร็วๆ
แป๊บนึงเดี๋ยวโดลงไปหา
กูกลัวซอมบี้นะเนี่ย แม่งเอ้ยจะลงมาหาเหล็กซะหน่อย
ผมได้เหล็กมาบางบาง
ลงมาหาเหล็กหาอะไรเพิ่ม
ใครวะน่ะ
กู แล้วมึงก็ขึ้นไปเลยนะมึงไม่ต้องลงมานะไอ้ภูมิ
ลงมานี่มึงตายแน่นอนนะภูมิเอ้ย
ได้
มึงเอาชีวิตไม่รอดหรอกไอ้ห่าจากในถ้ำเนี้ย
ขึ้นไปเลยขึ้นไป
ถ้ำนี้มันอาถรรพ์มากครับ
อันตราย
อันตรายเอ้ยอันตราย
โอ้ยรวยเหรอ โอ้โหกู
เอ้ย
tn-gamer รวย
รวยเหี้ยอะไรกูยังไม่มีตังค์จะซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยเนี่ย นะฮะใครมีตังก็บริจาคได้นะครับซื้อโทรศัพท์ให้ tn-gamer ใหม่นะถุยไม่ใช่ <laughs> บริจาคกันได้
คุณ
<laughs> อะไรอีกอะ
มองลงมาข้างล่าง
ทำไมอะ
เห็นชื่อผมหรือยัง
ไหนวะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ทุบลงมาเลย
มันอยู่ข้างล่างนี่เหรอ
ใช่
มันใช่เหรอ แสดงว่ากูเดินขึ้นมาดิ ใช่ไหม กูเดินขึ้นใช่ไหมเนี่ย แล้วมึงจะเดินไปไหนแล้วอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนไหน
เอ้ยเจอเหล็กด้วยว่ะ เย่อ้าวไอ้เหี้ยมึงขุดของกูไปอีก
เฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะนอนเมื่อไหร่พี่ตินจะนอนกับโดนอนกันวะเนี่ย
ไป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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เหล็ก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 
ทางกลับอยู่ไหนวะ
กูเจอเหล็ก
ตามหนูตามชื่อหนูเฮ้ยหิวอาหารกูเด็ก
อะไร
แดกใครหรอก
เฮ้ยแครอทแครอทมึงเอาจากในกล่องใช่ไหม
มีอีก
เราปลูกกันนะเว้ย
ใช่ใช่อย่าอย่าอย่านะภูมิอย่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินเราต้องปลูกไว้เยอะก่อน
เออเราต้องปลูกให้เยอะๆเราต้องแบ่งเบา
โอ้ ทางขึ้นอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวผมไปหา
เนี่ยแครอทมีตั้งสี่สิบห้าเนี่ย
แล้วใครบอกให้มึง
กูไม่มีอาหารแดก
กูก็ขึ้นมาคุ้มบนอีกแล้วเนี่ย
แดกเนื้อดีกว่า
มันมีไก่หนึ่งมันมีไก่สุกอยู่
เอ้ย
ไหนว่าไก่สุก
เอ้ยเฮ้ยเราเจออ้าวไปไหนแล้ววะ
ไหนว่าเนื้อซัมบี้กินเนื้อซัมบี้
ว่าไงไอ้แบทแมนถุยไม่ใช่แบทแมน ว่าไงอ้าวข่าว
<laughs> เฮ้ยกินเนื้อซัมบี้กันนะเว้ยโด
พี่ตีนขึ้นไปได้ยังอ่ะ
โอ้ย ไหนอะมึงอะมึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยรอกูก่อนดิเว้ย เดี๋ยวรอก่อน
อ่ะเอาแครอทขึ้นไปโด
มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ยโด
กูอยู่นี่รอก่อยรอก่อยกูอยู่นี่กูอยู่นี่
เร็ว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 มึงก็ไปเลยเร็วเร็วเร็ว อ๋อแล้วมึงจะตีกูทำหอกอะไรล่ะน่ะ
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันดิเร็วๆรีบขึ้นมารีบ
ตรงนี้ตรงนี้
กูกำลังขึ้นไปเนี่ยโอ้ยขึ้นยากขึ้นเย็นจริงๆเลยเว้ย
ขึ้นมา
โอ้โหโอ้โหโอ้โหทางขึ้นนี่
<laughs> เห็นหนูยังเนี่ย
เห็นหนูไม่เห็นสักตัวเลยหนู
เออเห็นเห็นเห็น
เห็นแต่ไอโด้เนี่ย
เออเห็น ไม่เห็นหนูเลยเห็นแต่ภูมิ
โอ้ย
เอ้ยง่วงนอนว่ะนอนไม่ได้แล้ว
ในแม่ครับมีหนูด้วยเหรอ
ม
มีดิ
ี เอ้ย
อุ้ยน้องตุ๊ด
อ๋อขึ้นยากขึ้นเย็นงั้นเดี๋ยว
เอาเช้าแล้ว
งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับก็
โนเวสแกนนมยาแล้วไปเจอกันนะนมยาเหมือนเดิม
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะถ้า เอ่อถ้าชอบเอ้ยไม่ใช่
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe ให้ผม
ถ้าเกิด
แหว
ด้วยลา
ก
บ
อ็วย
ถ้าเกิดมี เกมใหม่ๆมาแนะนำแบบเล่นกับเพื่อนได้นี่ก็มาแนะนำ
ส่งมาทางไลน์เลย
ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิด
ไมโลโอวัลตินเฟซครับ
แล้วก็
เฟซคุณ tn-gamer ไมโลโอวัลตินครับ
มั่วมั่วแล้วก็ถ้า เกิด
ไอ้โด้มึงจะเข้าหรือว่ามึงจะออก
มีเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยบอกย้ำเลย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วย นะฮะก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ ก็ขอบคุณที่ทุกท่านนะครับได้เข้ามาดูกันแล้วก็ที่กดไลค์กด
ใจ สู้ หรือเปล่า
subscribe ด้วยนะครับก็
ไว้ ไม่บอกลา
ขอบคุณครับผมบ๊ายบาย